คนใจแคบแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เรามาดู แปด ลักษณะนิสัยของคนใจแคบ ที่มักจะมองว่าตัวเองดีตัวเองถูกเสมอ แบบแรกเลยคือเอาแต่ใจเป็นหลัก ไม่ว่าจะถกจะเถียงกันหรือหาคำตอบเรื่องอะไรอยู่ ท้ายที่สุดแล้วตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่กำหนดทุกสิ่ง ก็ถ้ามีธงอยู่ในใจแล้วเนี่ยจะมาขอความเห็นเพื่ออะไรกันล่ะ แบบนี้ไม่ได้ต้องการหาคำตอบนะครับ แต่ต้องการหาพวกที่คิดเหมือนกันต่างหาก สองครับ ชอบโยนความผิด ถ้าคนธรรมดาเขาทำผิดเนี่ยก็จะยอมรับแล้วก็ใช้เป็นบทเรียนในการปรับปรุงตัวเอง แต่ถ้าทำผิดแล้วโยนความผิดให้คนอื่นล่ะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าคนไม่ฉลาด แค่นี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองผิด แค่นี้ก็ไม่กล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งถ้าผิดแล้วข้อสามครับ ก็จะไม่เคยกล่าวคำขอโทษอะไรใด ๆ เลย เพราะว่าเขารู้ว่าเป็นฝ่ายผิดแต่กลับมองว่าตัวเองถูกอยู่เสมอ ที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ ถ้าจะขอโทษก็ขอโทษแบบไม่จริงใจ เพื่อทำให้ผ่านๆไปเท่านั้นเอง สี่ครับ ก้าวก่ายเรื่องคนอื่นได้ แต่คนอื่นอย่ามาแหยมนะ ไม่ชอบให้ใครมาพูดหรือคิดต่าง เวลาคนอื่นมาพูดเพื่อเตือนก็มักจะมองว่ามันเป็นเรื่องก้าวก่าย และทำเป็นอารมณ์เสียในขณะที่ตัวเองสามารถวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้ ห้าครับ ต้องให้คนอื่นเขาเป็นฝ่ายยอมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรหรือจะคิดอะไรก็จะทำตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คนอื่นต้องเห็นด้วยกับตัวเขาในทุกๆเรื่อง หกครับ พอไม่ได้ดั่งใจตัวเองก็หงุดหงิด อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วไม่ว่าจะหงุดหงิดมาจากไหนก็ตาม ก็มักจะมาระบายอารมณ์ใส่คนอื่นอยู่เป็นประจำ โดยการพูดประชดประชัน เวลาเขาเจอปัญหาอะไรแล้วคนอื่นไม่อินไปกับเขาด้วย เขาก็จะทำสิ่งนั้นๆเนี่ยเพื่อให้คนอื่นได้รู้สึกแบบที่เขารู้สึกบ้าง แล้วก็ตามมาด้วยคำพูดประมาณว่าเข้าใจหรือยังล่ะ ทีนี้รู้สึกแล้วหรือยังว่าฉันรู้สึกแบบไหน เจ็ดครับ อยากให้คนอื่นเป็นอย่างที่ตัวเขาคิด แต่ไม่เคยถามความต้องการของคนอื่นเลย กินก็ต้องกินด้วยกัน ไปก็ต้องไปด้วยกัน อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นการบังคับจิตใจคนอื่นด้วย อยากให้เป็นอย่างที่ตัวเขาต้องการไปซะทุกอย่างแม้คนอื่นจะไม่ชอบก็ตาม แปดครับ เวลาเขาช่วยก็ทวงบุญคุณ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ที่ปล่อยคนอื่นเขาทำทุกอย่าง โดยอ้างว่าเหนื่อยหรือว่าทำมามากแล้วทำมาพอแล้ว ที่ช่วยเนี่ยก็เพียงเพื่อให้รู้สึกถึงบุญคุณที่ได้เคยช่วยเอาไว้ ทั้งๆที่ประโยชน์ตกอยู่กับตัวเขาเองซะมากกว่า เจอคนแบบนี้อย่ารู้จักดีกว่าเนาะแต่ถ้าเรารู้จักแล้วรักษาระยะห่าง หรือไม่ก็ปล่อยเขาไปตามเวรตามกรรมเขาเถอะครับ แล้วหันมาทำตัวเราเองให้เป็นคนใจกว้าง อย่าใจแคบแบบนี้แล้วกันนะครับ